สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดับล่างทุกหลักปะทะเด่นล่างด้วยนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดู ดับล่างทุกหลักนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ มันเดินมาแล้ว สามสิบเจ็ด งวดนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งหนึ่ง นะคะ ลองไล่ไปดูก็ได้นะคะ ตอนแรกที่แอดยังไม่ตัด ดับนะคะ เพราะว่าแอดยังไล่สูตรไม่ครบนะคะ เอามาดูของงวดแรกนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แอดหาสี อ่ะ มาดูของงวดแรกกันนะคะ งวดแรกใช้ ร้อยบนคูณสามนะคะ ได้แปด แปดบวกหน่วยล่างนะคะ แล้วก็บวกเก้าคงที่ก็จะได้ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่งนะคะ ออกสามเจ็ด ถูกเป็นงวด ที่ยี่สิบแปดเนาะ มาดูงวดที่ยี่สิบเก้านะคะ ร้อยบนคูณสามได้แปดตัวเดิมนะคะ บวกหน่วยล่างก็คือเลขเจ็ดเนาะ บวกเก้าคงที่นะคะ สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ออกห้าเก้า ถูกเป็นงวดที่ ยี่สิบเก้านะคะ มาดูงวดที่สามสิบนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ งวดที่สามสิบ ร้อยบนคูณสามได้แปด บวกหน่วยล่าง บวกเก้าคงที่นะคะ เก้า สอง สิบแปด แปด สอง ยี่สิบหกเนาะ สิบแปด บวกแปดได้ยี่สิบหกนะคะ ออกศูนย์ศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สามสิบนะคะ มาดูงวดที่สามสิบเอ็ดนะคะ ร้อยบนคูณสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหน่วยล่างได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้สิบหกนะคะ ออกสามสอง งวดที่สามสิบเอ็ด มาดูงวดที่สามสิบสองนะคะ ศูนย์ ร้อยบนคูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกหน่วยล่างได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะคะ ออกสามแปด ถูกเป็นงวดที่สามสิบ สอง มาดูงวดที่สามสิบสามนะคะร้อยบนคูณสามได้หกหน่วยล่างเลขแปด บวกเก้าคงที่ สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสามออกหกหนึ่งเข้าเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่สามสิบสามนะคะ ร้อยบนคูณสามได้สี่ สี่บวกหน่วยล่างหนึ่งบวกเก้าคงที่ได้สิบสี่ออกสองหนึ่งถูกเป็นงวดที่สามสิบสี่นะคะ มาดูงวดที่สามสิบห้า ร้อยบนคูณสามได้สี่ สี่บวกหน่วยล่างเลขหนึ่งนะคะแล้วบวกเก้าคงที่ได้สิบสี่ออกห้าหนึ่ง ถูกเป็นงวดที่สามสิบห้า มาดูงวดที่สามสิบหกนะคะ ร้อยบนคูณสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกออกสองสามงวดที่แล้วนี่เองนะคะที่แอดตัดดับทุกหลักเลขหกเนาะออกสองสาม มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะร้อยบนคูณสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกหน่วยล่าง ได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสามก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่าจะเข้าไหม แต่แอดคิดว่ามันดับแน่นอนนะคะเพราะแอดไล่สูตรเด่นมาแล้วมันไม่ค่อยมีเลขสามนะคะ แอดว่าน่าจะดับ อยู่นะ เอามาดูสูตรเด่นนะคะ สูตรเด่นนะคะ สูตรแรกใช้หลักแสนบวก หมื่นคูณสามแล้วก็บวก สิบล่างคูณสองบวกสองคงที่นะคะก็จะได้สองห้าหก สูตรที่สองก็คือสามตัวหน้าบวกกันแล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะก็จะได้สองสี่ห้า ชนกันที่สองกับห้านะคะ เห็นไหม เข้าที่เลขห้านะคะออกห้าเก้าถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะคะความจริงสูตรพวกนี้มันมันหลายงวดนะแต่แอดย่อมาให้แค่นี้นะคะเพราะเดี๋ยวมันจะกินเวลานานเนาะ เข้าที่ห้าเก้านะคะ เป็นงวดที่หนึ่งเนาะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองสูตรแรกได้ศูนย์ สาม สี่สูตรที่สองได้สอง สาม ศูนย์ สอง สามชนกันที่ศูนย์กับเลขสามนะคะเข้าที่เลขศูนย์เนาะถูกเป็นงวดที่สองนะคะออกศูนย์ ศูนย์ อ่ะมาดูงวดที่สามนะคะ สูตรแรกได้ศูนย์ สาม สี่สูตรที่สองได้หนึ่ง สาม สี่ชนกันที่สามกับสี่ มาที่เลขสามนะคะออกสาม สองถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะมาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ไม่ชนนะคะออกอย่างละตัวเนาะเข้าที่เลขสามกับเลขแปดนะคะ อ้าวชนชนเลขศูนย์แต่ไม่มานะคะ มาอย่างละตัวเนาะเข้าสามแปด สูตรนี้ถือว่าหลุดนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าชนกันที่สามกับหก เข้าที่เลขหกนะคะ ถูกเป็นงวดที่สี่เนาะ ออกหกหนึ่งนะคะ เข้าหลักสิบเนาะ มาดูงวดที่หกนะคะ ชนกันที่แปดกับหนึ่ง มาสองหนึ่งเนาะ เข้าที่เลขหนึ่งนะคะสูตรนี้เข้าเลขสองกับเลขหนึ่งเนาะ ถูกเป็นงวดที่หกนะคะ ออก สองหนึ่ง เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ชนกันที่สี่กับห้าเนาะ สี่กับห้าเข้าที่เลขห้านะคะหลักสิบ ออกห้าหนึ่งเนาะ มาดูงวดที่แปดนะคะงวดที่แปด ได้ศูนย์ สาม สี่กับศูนย์ สอง สามชนกันที่ศูนย์กับสามนะคะ มาที่เลขสามหลักหน่วยเนาะ เนี่ยสูตรมันชนกันที่เลขสามก็จริงนะคะแต่สองมันก็เด่น แอดก็เอาสองเป็นหลักสิบด้วยนะคะมันก็เข้าทั้งคู่เนาะ แอดให้ตัวกลับด้วยนะคะงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้นะคะชนกันที่เลขหกเนาะ ไม่รู้ว่าหกจะมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณกันนะคะสูตรแรก สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้เลขแอดขอใช้ปากกาดีกว่าเนาะ สูตรที่หนึ่งใช้เลขแปด บวกหมื่นคูณสามได้ศูนย์ บวก เห็นไหม บวกสามหน่วยล่างนะคะคูณสองได้หก หกบวกสองคงที่นะคะ ก็จะได้สิบหกเห็นไหมก็ สิบหกบวกด้วยสามนะคะ เห็นไหม บวกด้วยสามนะคะตรงนี้เนาะ บวกด้วยสามก็เป็นเก้าแล้วก็บวกด้วยหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะ มาดูสูตรที่สองเนาะ หก บวกเก้าบวกเก้าแล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกชนกันที่เลขหกนะคะ สามติดดับนะคะ มันก็จะจับคู่ได้ หก เจ็ดกับ หก หนึ่ง เพราะว่าหลักหน่วยเราได้เจ็ดกับหนึ่งนะคะ แต่ถามว่ามันจะมาไหมแอดก็รับประกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าชนกันเลขศูนย์มันยังไม่มา ถ้ามันมาอย่างละตัว ถามว่ามาอย่างละตัวได้ไหมแอดว่ายากนะคะ เปอร์เซ็นต์มาอย่างละตัว เพราะว่าสูตรมัน มันไม่ใช่สูตรเด่นหลักนะคะ แอดว่าพอแอดไล่ดูสูตรแล้วมันไม่ใช่สูตรเด่นหลัก อ่ะ ตัดดับเนาะ สามติดดับทุกหลัก อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้คือเด่นล่างนะคะ และทีนี้เรากลับมาดูสูตรนี้นะคะ สูตรที่ตามต่อของเด่นล่างเนาะ ที่แอดยังไม่กล้าตัดนะคะ เพราะว่าแอดยังไล่สูตรไม่จบนะคะ ขอตัดนะคะ แต่สูตรนี้เห็นไหมมันไม่มี มันไม่มีเลข เลขหกก็ไม่มีเลยนะคะ มีเลขเก้าเนาะ เก้าเจ็ดแต้มหก ก็มีได้นะ เก้าศูนย์ อันแต่อันนี้มันเด่นกว่าเนาะ เก้าศูนย์ ถ้าตัวรองนะคะ ก็คือ เก้าเจ็ด เนาะ แอดเขียนด้วยปากกาแดงดีกว่า ตัวรองนะคะ คือ เก้าเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด หกหนึ่ง อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ส่วนคนที่กดติดตามแล้วแอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ